การใส่น้ำมันเครื่อง
ไหนเราดูตัวไหนเป็นเป็นหลักอ่ะเกมันอ่ะ เอาเอาแบบคนไม่รู้อ่ะ
เนี่ยการใส่น้ำมันเครื่องคือถ้าเราใส่ลงไปเนี่ยมันจะมีที่วัดอยู่การใส่ลงไประดับน้ำมันให้มันอยู่อย่างต่ำให้อยู่ระดับครึ่งกลางอันนี้คือระดับสูงสุดใช่ไหมลุง
เอาแบบสอนคนไม่รู้อ่ะ อืม
นี่ระดับสูงสุดอันนี้ต่ำสุด อย่างไม่ได้ให้อยู่ประมาณเลขสี่นี่ก็ได้ให้มันครึ่งกลางเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นหนึ่งสี่นะ
อืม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 ตัว G ตัว G คือมาตรฐานนะ
เออ อย่างน้อยให้อยู่ครึ่งกลางอ่ะ
อืมอืม
ให้อยู่ครึ่งกลางหมายความว่าคานคานนี่มันต้องเสมอกับพื้นอ่ะถ้างั้นเราไม่ค่อยรู้ระดับหรอก
อืมโอเค
ก็กดกดหางด้วยอันนี้ก็เทใส่ไปเลย
เทเสร็จโอ้ถูดูเบลอเลย
ทีนี้ก็ แล้วก็วัดน้ำมัน ว่ามันได้ระดับไหมก็หมุนเกลียวตัวนี้ลงไปมันจะมีเกลียวไอ้ฝาเนี่ย หมุนเกลียวให้สุด
วิธี ตรวจสอบน้ำมัน
หมุนเกลียวให้สุดแล้วก็ทีนี้เราดึงตัวนี้ขึ้นมานี่คือการวัดน้ำมัน วัดน้ำมัน
แล้วก็จุ่มลงไป
เออทีนี้จุ่มลงไป
อ่าลองจุ่มลงไปดู ฟาบถอดขึ้นมา
หมุนดูก่อน
ฟาบไหนประมาณไหน
นี่เห็นไหมมันจะอยู่ระดับนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะเนี่ย
ยัง อืมอืม
ถือว่าใช้ได้แล้ว
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์
เดี๋ยวทีนี้เราเติมไปอีกหน่อยก็ได้
อีกนิดอีกนิดนึง อีกนิดนึงให้มันอยู่ในกึ่งกลางมาร์คใช่ไหม
อืม เติมไปอีกหน่อยก็ได้ ใช่
นี่คือวิธีการ
บางทีนี่ถ้าเราเก่งเรา เราเติมเรารู้เลยไม่ต้องวัดก็ได้ใช่อีกหน่อยอืม
ประมาณการ อันนี้เราสอนไงสอนคนที่ไม่รู้ไง
ประมาณเอา ประมาณเอา
อย่างผมผมไม่รู้อ่ะผมก็
เนี่ยขนาด ขนาดนี้ก็ได้แล้วทีนี้ได้แล้ว
เออทีนี้ก็ได้ละ ไอตัวนี้คือไอตัวนี้คือดักอันนั้นใช่ไหม ดักน้ำใช่ไหม
จริงๆ
กองกองเขาเรียกกองน้ำมันโซล่า
อืม
นี่กองอากาศ
ตัวนี้มัน พอได้อยู่มันยังใช้ได้อยู่ตัวนี้
อ่า ไม่เป็นไรโอเค โอเคอันนี้คือการเช็คน้ำมันเกียร์นะครับรถไถนา
ตัวนี้น้ำมันเกียร์
อันนี้คือรูที่เติม
มันบ่มีหูออกเขาใส่ไปเขาเลยบ่ฮู้ว่ามันจะอยู่ระดับใดนะ
คือ เราจะต้องยังไงต้องประมาณการเอา
อืมต้องประมาณการเอาแล้วแต่อันนี้
ใส่มากก็เกียร์ร้อนนะ
ใส่มากก็
อ่ะ
ใส่มามันก็สิ
ใส่มากมันก็ไม่ไม่รู้จะออกทางไหนอะ
เปียงแล้ว เออใส่พอประมาณแล้วตามมามันเข้าเกียร์ได้
มันน่าจะมีตัววัดอะเนาะมันมีตัววัดใช่ไหม
อืม
ต้องประมาณการ
จริงๆมันมันจะมีตัวออกคือเราเทให้ล้นรูนี่ก็คืออยู่ได้นะ
แต่ไม่รู้รูไหนรู้ไม่ไม่ไม่รู้
อย่างของโค้งสยามมันจะมีตัวออกแต่ตัวนี้เราก็ไม่แน่ใจมันอยู่ตรงไหน
เออเราเราว่า
เออเออเออ
ถ้าบ่มีตัวออกมันต้องมีแนววัดนะ
มัน
เดี๋ยวต้องไปดู
คือตัวนั้นเดี๋ยวตัวนั้นก็มีแนววัดคือกัน
มันต้องมีแนวออกเนาะ
อืม อืม
แม่นจริงๆมันต้อง
มีหมองออก
ห้องตรวจ
มีแนวออกแต่นี่น็อตมันหลายโพดมูตัวใดเป็นตัวใดจริงๆนะ
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูใน YouTube เอา
เออ
แต่ตอนนี้เราเติมไปก่อน
ทดสอบ
ใช่ว่า
โอ้มัน
มันคนละเกียรติกันเลยไอ้เหมือนอันนั้นน้ำมันเครื่องอันนี้น้ำมันเกียร์วะ
เออมันคนละอย่าง
นั่นเห็นว่าเขาจะมืออาชีพมั้ง
ทีนี้เขาเริ่มเริ่มหูจักนะว่ามันระดับมันที่ยัง
โอ้ยบ่พอหรอก
อืม
มันจังได๋
เดี๋ยวอีกจักหน่อยดู
มันบอกให้แห้งน้ำมันเลย
ไปสตาร์ท ตาร์ทรถเบิ่งดู
มันสิฟงจากๆเลยหรอติ
ที่ว่ามันไม่ค่อยแห้งก็คือ ถ้าพวกไอ้น็อตพวกนี้อะไรมันมีมีซึมออกมัน
อืมอืม
แทบจะไม่แห้งเลยส่วนใหญ่จะไม่
โอเคอันนี้คือเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ สองอย่างแล้ว ที่เราได้ เท่ากับมันมีสามน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ยรถไถนาเนี่ย น้ำมันเกียร์ น้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันดีเซล
เอ็กกินกาแฟหรือ
อันนี้คือ หม้อน้ำ นี่นะครับวันนี้นะครับตะเหมียน
เด้อเอ็กอยู่นี่
เจ้าของ นับเจ้าของสถานที่ นี่นะครับเจ้าของสถานที่บ้านสวนต้นเหมียนยายไทยนะครับวันนี้เรามีการฝึกอบรมเรื่องของการตรวจเช็ค รถไถนานะครับ ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากตะเหมียนยายไทยนะครับ เอาไว้ให้ลูกหลานคนรุ่นใหม่ได้ดูนะครับอีกสิบปีข้างหน้าไม่รู้เขาจะมีใช้กันหรือเปล่ารุ่นนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ บ้านสวนตะเหมียนยายไทยหน่อยนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับตัวนี้คือกรองอากาศ นี่นะครับกรองอากาศตัวนี้ก็ถ้าเราเจอปัญหาคือว่า น้ำมัน น้ำมันที่เลี้ยงเนี่ยดำมากเลยนะครับแสดงว่ามันมี <coughs> น้ำมันเครื่องไม่สะอาดแล้วมันก็ดันน้ำมันเครื่องที่สกปรกขึ้นมานะครับนี่คือกรองอากาศนี่นะครับ ตอนนี้เราก็จะเทนะครับถอด ถอดน็อตตัวนี้ออก นี่ครับคลายตัวนี้ออกเสร็จเพื่อเอาตัวนี้ไปล้าง แล้วก็เติมน้ำมันที่สะอาดลงไปแทนนะครับ เป็นความรู้ความรู้ นี่นะครับ เจ้าของบ้านสวนต้นแบบไทยนะครับวันนี้เขา ลงทุนนะครับเอารถไถส่วนตัวเขาเนี่ยครับ มา <coughs> สอน เอฟ ซี เลยนะครับนี่ก็คืออาจารย์นะครับอาจารย์อัตพลกอกันนะครับ อาจารย์ผู้ชำนาญการประสบการณ์
นายช่าง
เออตั้งแต่ช่างทุกอย่างเลยนะครับ
ไถมาตั้งแต่อายุ
<laughs> ไถมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบหก
สิบหกปีใช่ไหม นี่ครับคืออาชีพเลย
เห็นว่ามันสีเหนียวนึกเลยเนี่ยนี่นี่ได้ทีมหมดเลยพวกนี้เขาใส่น้ำมันเครื่องนั่นไหม
นี่ อืม ไหน อืม
นี่พวกนี้
นี่นะครับ สุดยอดอาจารย์นะครับ ไปเรียนเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้นะครับ
ถ้าเขาขี่ข้านมือเพื่อนเขาก็ใส่ตอกนี่ก็ได้ เนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของรถเรา
อืม
ต้องดูแลมันใช้ไม่เยอะหรอกเนี่ยก็ใช้แค่นี้นะ
นี่นี่นี่เกมัน นี่
เนี่ยแค่นี้ก็พอละ
นี่นะครับอ๋อนี่คือเกมันนะครับนี่
ใช่
นี่นะครับเติมน้ำมันให้เติมน้ำมันตัวกรอง
มันใช้ไม่เยอะหรอก ขอจะให้น้ำมันสะอาดตลอดเวลาสิ่งสกปรกวิ่งขึ้นมามันจะมาอยู่นี่เราก็ล้างเรื่อยๆนะ
อืม
โอ้
นี่นะครับ
มันเป็นตัวกรอง ย้ำนั่น
อันนี้ใส่เลยไหม
เห็นว่าที่เขาแล่นลงมัน อันขี่ตมขี่ยังสิ่งสกปรกมันก็สิขึ้นมานี่นะ มันสิขึ้นมา
เรียบร้อย
เขาไปไปลงนั่น
เนี่ยนะครับนี่ตะเมียนนะครับจะโชว์นะครับหลังจากที่จอดมาเกือบสามเดือนนะครับ
โอ้ดึงอันนี้ให้ดึงหมด
ตะเมียนจะลองสตาร์ทให้ติดนะครับลองดูนะครับระดับอาจารย์เลยนะครับ <laughs> ได้แล้วครับ
โอ้โห
เออแต่ว่า
นี่นะครับอาจารย์เรานะครับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจ เจ้าของบ้านสวนตะเหมียนยายไทยนะครับวันนี้นะครับ เฮ้ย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  มันแม่นวะล่ะ
เอามันจะล่าง
เอออ๋อทำให้
มันไหล
เอฟ ซี เสียวเว้ย
ล่างล่างเดี๋ยว
ไหนขับโชว์ลูกสาวดิขับโชว์เบญจวรรณเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสือตั้มเนี่ย หลังจากที่จอดมาเกือบสามเดือนนะครับตะเหมียน
ไหน
นะครับนี่นะครับ เข้าเกียร์ยังไม่เป็นเลยนะครับตะเหมียน เกียร์นึ่งยังใส่เหมียน
ลงมาที่
ฮะอันนั้นคือเกียร์ได้มันจะดับแล้วไอ้มันจะดับแล้ว
นี่นี่นี่เกียร์หนึ่ง บ่ดับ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 
ห้อยห้อยแม่น
นั่นเด้
คือวะคือวะ
นั่นเด้ทำ
อ่าโชว์เสือตั้มโชว์เบญจวรรณหน่อยนะครับว่าตะเหมียนยังมีไฟอยู่นะครับนี่นะครับ อุ้ยขับเป็นนี่ด้วยเจ้าเนี่ยไหม
เออ เฮ้ย
ไม่ได้ขับมาสามเดือน
ให้ดูบ่ปล่อยมือสองสองขา
เฮ้ยขี้โมย <laughs> เออ
ฮ่าเราขี่ตัว
ลุงเหมียน
นี่ต้องขอบคุณอานะครับอัตพลนะครับอาจารย์เรา
คือไปเอาทั้งไฟด้วย
เออจะต้องใส่ตัวแล้วตัวนี้
นะครับเอ็กลัวซิ่ง นะครับ โอเคนะครับตะเหมียน อ่าตะเหมียนสะใจมากเลยสตาร์ทติด แล้วเดี๋ยวเราต่อพ่วงเลยก็ได้ต่อพ่วงเดี๋ยวผมจะมาหัดขับเล่นว่ะอ่าผมผมจะหัดขับเล่นอยู่ เดี๋ยวผมต้องฝึกวิชาหน่อย เอาแล้วครับตอนนี้นะครับตะเหมียนนะครับล่องรถแล้วของเล่นใหม่ของตะเหมียนนะครับ นี่จะฝึกขับ พายายไทยขับกินลมชมวิวนะครับรอบๆบ้านสวนตะเหมียนยายไทยนะครับ ต่อพ่วงเรียบร้อยต่อพ่วงเรียบร้อยนะครับโอ้ตะเหมียน เก่งเก่งเก่ง สุดยอดเลย บัดเถอะ สุดยอดเลย
ผ่านบ่
อ่าผ่านผ่านผ่านได้การเลย
ไปไหน
โอ้โห ขับขับเล่นเลยขับเล่นเลยได้การเลยนะครับ โอ้แน่นอนแน่นอน
จะล้อแล้วที่มันแล้ว
อ่า
หางจริงแล้ว
อืม
แต่น้ำมันให้
<laughs> นี่นะครับตะเหมียนตะเหมียน รถ วี ไอ พี นะครับรถ วี ไอ พี ของบ้านสวนตะเหมียนไทยนะครับคนขับกับ วี ไอ พี คนขับก็ วี ไอ พี รถก็ วี ไอ พี นะครับโอเคเลยนะครับ
ครับ
สุดยอดนะครับ ฝากให้กำลังใจสองตายายนะครับ สองตายายบ้านสวนตะเหมียนยายไทยนะครับทางเพจนะบ้านสวนตะเหมียนยายไทยแล้วก็ Google Map นะครับพิมพ์คำว่าบ้านสวนตะเหมียนยายไทยนะครับพิกัด ผู้ใดอยากเข้ามา อุดหนุนนะครับสองตายายเพิ่นนะครับจริงตอนพันธุ์ใหม่ต่างๆนะครับมาชมนะครับ ทฤษฎีใหม่นะครับควายงามนะครับเจ้าของจอแดน โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับติดตามใน คลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคฝากเองบ่ฝากเองกับเอฟ
ครับ ฝาก
ซี บ่
ฝาก เอฟ ซี นะครับ
ฝากให้กำลังใจ
กดไลค์กับแชร์นะครับเด้อว่าจะมีให้ครับผม
โอเค ครับสวัสดีครับ
ครับ